วันนี้เราจะพาไปเที่ยว วัดหลวงพ่อทันใจ ซึ่งจะใช้เส้นทางจากสี่แยกทางหลวงอำเภอเมืองตาก และจะลัดเลาะ ฝั่งริมแม่น้ำปิงไปจนถึงอำเภอบ้านตาก ซึ่งระยะทาง จากนี้ก็ราวๆประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร การเลาะเส้นทางไป ระหว่างทางทางด้านขวามือเรา จะเป็น แม่น้ำปิง และฝั่งซ้าย ก็จะเป็นหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเราจะผ่านหน่วยงานราชการ ต่างๆ ในช่วงแรกจะเป็นถนนที่มีขนาดกว้าง เมื่อผ่านไปสักพักถนนก็เริ่มแคบลง ก็จะเป็นถนนชุมชน ซึ่งมีขนาด 2 เลน ไม่มีหลายทาง การสวนทางระหว่างรถ ก็จะแคบลง แต่วิวทิวทัศน์ด้านข้าง บรรยากาศดีมาก โดยเฉพาะวันนี้ ตอนนี้ เราก็มาถึง สุดเขตอำเภอตาก จะเข้าสู่อำเภอบ้านตากแล้ว นะคะ ระหว่างทางจะเห็นว่า มีความครึ้มของฝนในเช้านี้ ตอนนี้เราใกล้จะถึง ทางแยก ซึ่งจะไปยัง วัดหลวงพ่อทันใจแล้ว แล้วเราก็มาถึงทางแยก ตอนนี้เราก็ถึงทางแยกนะคะเลี้ยวซ้าย นะคะสำหรับผู้ที่ไปทางซ้ายสามารถผ่าน ตลอดนะคะแต่ต้องระวังรถขวาด้วย สังเกตว่าทางขวาจะมีรถมาเป็นทางที่ไปยังอำเภอเมืองตากนะคะแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ก็จะไปยังวัดหลวงพ่อทันใจ สังเกตว่าเช้านี้นะคะซึ่งเป็นวันหยุด วันวิสาขบูชา ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 วันนี้ก็จะมีผู้คนรถลาหนาแน่นนะคะเนื่องจากเป็นวันหยุด จะเห็นว่าสองข้างทางจะเต็มไปด้วยรถคนนะคะ สองข้างทางจะมีร้านค้าอาคารพาณิชย์นะคะเป็นชุมชนขนาดย่อม ในอำเภอบ้านตาก ดูไม่พลุกพล่านนะคะดูไม่แออัด เราก็เลาะนะคะเส้นทาง ไปอย่างระมัดระวังนะคะเนื่องจากมีรถเยอะนะคะผู้คนสัญจร ค่อนข้างหนาแน่น ถนนเส้นนี้นะคะตอนนี้มีปั๊มนะคะเป็นปั๊มปตท. ผู้ที่นักท่องเที่ยวนะคะสามารถแวะนะคะเติมน้ำมันนะคะ หรือพักผ่อน แล้วก็ค่อยๆเลาะไป ท้องฟ้าวันนี้นะคะครึ้มตั้งแต่เช้านะคะ เป็นวันวิสาขบูชาที่มีฝนมาแต่เช้า ลงเม็ดมาให้เย็นสบายนะคะ ก็เริ่มต้องใช้ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตอนนี้เราถึงทางแยกนะคะ ทางแยกทางนี้สามารถที่จะไป เดินทางไปยังเขื่อนภูมิพลนะคะ โดยตรงไป แต่สำหรับไปวัดจะไปเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้าย และสามารถที่จะไปต่ออำเภออื่นๆได้อีก ก็คืออำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยางนะคะ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ชะลอชะลอดูจะเห็นป้าย นะคะ บอกว่าไปอำเภอแม่ระมาดนะคะ และอำเภอท่าสองยาง สักพักเดียวนะคะ ก็ถึง ทางเข้าวัดแล้ว ทางเข้าวัดนะคะก็จะ สังเกตได้ง่ายนะคะ มีพระองค์ใหญ่นะคะ ตั้งตระหง่านอยู่ เห็นได้ชัดที่บริเวณทางเข้าวัด เมื่อเราเลี้ยวเข้าไปแล้วจะสังเกตนะคะ ทางฝั่งซ้ายจะเป็น ร้านค้าต่างๆ ในบริเวณวัด ส่วนลานจอดรถจะอยู่ทางด้านขวา ลานจอดรถที่วัดแห่งนี้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ปริมาณมาก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะคะต่างๆ นักท่องเที่ยว ทั้งในจังหวัดตาก และจังหวัดอื่นๆ นะคะ นิยมนะคะที่จะมาไหว้พระสักการะหลวงพ่อทันใจ เราก็เลือก พื้นที่นะคะ เลือกช่องจอด เราจะไปเลือกจอดตรง ใกล้ๆกับพระองค์ใหญ่เพื่อจะได้เห็น พระนะคะได้ชัดเจน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้ระยะทาง 26 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 25 นาที ขับแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบ เราก็มาถึงแล้วนะคะ